ทางการเมืองเรื่องในสภาที่วุ่นๆตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ทางหมออ๋องปดิพัทธ์สันติภาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ออกมาพูดเลยนะครับว่าเหมือนรัฐบาลเนี่ยดองกฎหมายเอาไว้เพียบเลยดองกฎหมายในที่นี้หมายความว่าอะไรหมายความว่า มีการส่งร่างกฎหมายให้มาพิจารณาในสภาแต่ปรากฏว่าถ้าเกิดมันมีการตีความว่ามันอาจจะเข้าข่ายว่าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องให้ทางรัฐบาลโดยนายกเป็นคนพิจารณาก่อนว่าเอ๊ะมันจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินหรือไม่ ซึ่งตรงนี้นี่แหละที่มันคาอยู่นายกก็ยังไม่เซ็นสักทียังไม่บอกสักทีหนึ่ง ปรากฏเมื่อวานนี้หมออ๋องก็บอกไว้แล้วว่าจะมาทวงถามที่ทำเนียบรัฐบาลปรากฏวันนี้มาจริงๆครับบอกว่ามีร่างกฎหมายค้างอยู่ถึง31ฉบับวันนี้ก็เดินทางมาตามนัดก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้รุกล้ำอำนาจฝ่ายบริหารแค่ตั้งใจจะมาหาทางออกร่วมกันเท่านั้นครับ นายปดิพัทธ์สันติภาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรวันนี้เดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยรถยนต์ประจำตำแหน่งพร้อมรถตู้ข้าราชการจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรทวงถามร่างกฎหมายเกี่ยวกับการเงิน31ฉบับ นายปดิพัทธ์ให้สัมภาษณ์ว่าการเดินทางครั้งนี้มีข่าวออกไปก่อนหน้าว่าตนมาบุกจริงๆไม่ได้เป็นมาบุกอะไรเลยเป็นการมาขอประชุมร่วมเพื่อติดตามความก้าวหน้าของร่างกฎหมายเพราะจากที่ตนเคยสอบถามถึงสาเหตุที่นายกรัฐมนตรีไม่เซ็นรับรองร่างกฎหมายเนื่องจากต้องรอรับฟังความเห็นจากหน่วยงานแต่เมื่อไม่มีรายละเอียดบอกว่าแต่ละร่างรอหน่วยงานไหนอย่างไรและไม่ทราบถึงขั้นตอนตนจึงอยากรู้ว่าจะทำอย่างไรกันดีพร้อมยกตัวอย่างว่าประเด็นที่ไม่มาตอบกระทู้ถามสดสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ควรที่จะต้องทราบเพราะต้องมีเอกสารชี้แจงเหตุผลที่ชัดเจนด้วยครับ
ผมคิดว่า มันก็เป็นเรื่องดีที่ฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติจะได้มีโอกาสหารือกันนะเพราะว่าอย่างเช่นประเด็นของการไม่มาตอบกระทู้เนี่ยผมว่ามันก็น่าจะสำนักเลขาก็น่าจะต้องทราบเนาะเพราะว่า ในข้อบังคับการประชุมเนี่ยครับการไม่มาตอบกระทู้เนี่ยต้องมีเอกสารที่ชี้แจงเหตุผลที่ชัดเจนแต่หลายครั้ง เอกสารก็ไม่ชัดเจนว่าติดภารกิจอะไรกันแน่นะครับเขียนแต่ว่าติดภารกิจอันนี้ผมก็จะมาคุยกับฟังฝ่ายเลขาด้วยครับ
และตั้งแต่มีข่าวเมื่อวานที่บอกว่าคุณปดิพัทธ์เนี่ยจะมาที่ทำเนียบวันนี้ก็ทำให้สสพรรคเพื่อไทยหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะว่าโอ้โหการที่รองประธานสภาบุกมาถึงทำเนียบแบบนี้เนี่ยมันเป็นการรุกล้ำอำนาจฝ่ายบริหารทำเกินหน้าที่หรือเปล่า เพราะคุณเนี่ย นะ ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ นายกทำหน้าที่ฝ่ายบริหารการที่มาจี้แบบนี้มันเหมาะสมไหม นายปดิพัทธ์บอกว่าตนไม่ได้มากดดันให้เซ็นเอกสารใดๆและไม่ได้มองว่าตัวเองรุกล้ำอำนาจฝ่ายบริหารการมาครั้งนี้ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็ว นอกจากนี้ยังถามกลับด้วยครับว่าการที่จะมาทำงานร่วมกันเพื่อให้การทำงานมันดีขึ้นเนี่ยมันผิดมารยาทตรงไหน ตนก็มาแบบสุภาพไม่ได้ปิดทำเนียบเข้ามาเพื่อขอความร่วมมือหาทางออกในการพิจารณากฎหมายให้แก่ประเทศนะ
ถ้าได้เจอฝ่ายบริหารของทำเนียบนะครับก็คงสื่อสารประเด็นที่พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนกังวลเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันระหว่างสภากับทางรัฐบาล นะครับไม่ว่าจะเป็นท่าทีของท่านประธานวิปรัฐบาล ที่สื่อสารชัดเจนว่าเรียกร้องการเข้ามาตอบกระทู้ของรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ขั้นตอนทางธุรการต้องเนี้ยบกว่านี้ นะครับต้องแจ้งชัดเจนว่าติดภารกิจสำคัญอะไรอย่างไรนะผมว่าตรงนี้ต้องมีโอกาสที่จะสะท้อนให้ฟังไม่ใช่โต้ตอบกันผ่านสื่อต้องมีเวทีในการหารือแก้ไขปัญหาร่วมกันแล้วก็เรื่องกฎหมายนี่แหละครับเนาะแน่นอนผมก็ไม่ได้ไร้เดียงสานะมันมีจังหวะทางการเมืองที่จะทำให้ร่างกฎหมายไหนเข้าหรือไม่เข้าแต่อย่างน้อยมันต้องโปร่งใสนะครับมันต้องตรงไปตรงมาว่ามันติดเรื่องอะไรยังไงบ้างครับก็แค่อยากทำให้ทุกอย่างมันดีเท่านั้นเองครับ
คือยืนยันไม่มีเรื่องวาระซ่อนเร้นอะไรใช่ไหมคะ
ซ่อนอะไรอ่ะ
การเดินทางไป
ไม่มีซ่อนเลยครับรีบคุยรีบกลับครับงานเยอะครับ
เพราะว่าสมาชิกของพรรคเพื่อไทยเองก็บอกว่าคือมันเป็นเรื่องของมารยาทด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่เดินทางมาควรจะต้องแบบนึกถึงตรงนี้ด้วย
ผมถามคำถามกลับเนาะการที่จะมาคุยกันเพื่อทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นผิดมารยาทตรงไหน นะผมถามตรงๆเลยนะครับถ้าผมเข้ามาแล้วผมมาปิดทำเนียบเหรอ ผมมาแบบไม่สุภาพเหรอครับผมมาขอความร่วมมือและหาทางออกในการพิจารณากฎหมายเพื่อประเทศชาติ ถ้ามองว่าอันนี้เป็นการลุกล้ำอะไรก็เป็นสิทธิวิจารณ์ครับแต่ว่าผมมาด้วยเจตนาบริสุทธิ์นะครับ
หลังจากให้สัมภาษณ์กับสื่อเสร็จนะครับนายปดิพัทธ์ก็เดินไปยังหน้าตึกบัญชาการหนึ่งเพื่อรอพบกับตัวแทนของสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหรือสลน.โดยระหว่างยืนรอครับตำรวจสันติบาลประจำทำเนียบรัฐบาลก็พยายามติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่สลน.ว่าจะมีใครลงมาพูดคุยทำให้นายปดิพัทธ์ที่ยืนรออยู่พูดว่าที่สำนักงานเลขาธิการนายกมีกี่คนไม่อยู่สักคนเลยเหรอ จากนั้นครับก็โชว์ภาพเอกสารที่ส่งมายังสลน.ตั้งแต่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือสักประมาณสัปดาห์กว่าๆได้แล้วว่าจะมีการมาสอบถามความคืบหน้าร่างกฎหมายต่อสลน.ที่ทำเนียบรัฐบาล จนกระทั่งครับยืนรออยู่ประมาณสัก10 นาที มีการแจ้งว่าต้องไปพบที่อาคารสลน.นายปดิพัทธ์พร้อมคณะก็เลยไปเจอกับคณะของนายจงเจริญสุวรรณรัตน์ ผู้อำนวยการกองงานประสานงานการเมืองสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายจงเจริญก็เชิญนายปดิพัทธ์ไปพูดคุยที่ชั้น 5 ตึกบัญชาการ 2 แทนครับ โดยในห้องประชุมนายปดิพัทธ์ก็ย้ำถึงเป้าหมายในการมาทำเนียบในวันนี้ขณะที่นายจงเจริญก็ชี้แจงนะครับที่บอกว่ามาช้าเนี่ยนะ10 นาที ก็ชี้แจงว่าหนังสือเนี่ยมาถึงสลน.โดยมีการพิจารณาแล้วและก็มอบหมายตนเนี่ยแหละให้มาพบกับคุณปดิพัทธ์ นะครับแต่ในหนังสือเนี่ยมันบอกว่าให้มาพบกับคุณปดิพัทธ์ที่รัฐสภา ตนก็อยู่ระหว่างรอประสานว่าอ้าวจะให้ตนไปหาเมื่อไหร่
อ๋อ
แต่กลายเป็นว่าคุณปดิพัทธ์อ้าวมาหาที่ทำเนียบ
อืม
มันก็เลยเหมือนคล้ายๆกับว่าทำให้ มันอาจจะทำให้ขั้นตอนมันตะกุกตะกัก แล้วอาจจะนะทำให้มันไม่ประสานสอดคล้องกัน หลังจากคุยกันสักครึ่งชั่วโมงครับคุณปดิพัทธ์ให้สัมภาษณ์สั้นๆอีกรอบ ว่าการหารือครั้งนี้ต้องการจะติดตามว่าขั้นตอนการเสนอกฎหมายตอนนี้เนี่ยที่เขาส่งกันมาหลายสิบฉบับเนี่ยมันอยู่ที่ขั้นตอนไหน
คือเรื่องที่ พูดถึงมารยาทที่นักข่าวถามหมออ๋องเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับ
ก็ต้องย้อนไปฟังนะฮะคุณสมคิดเชื้อคงนะครับรองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมืองเนี่ยจริงๆวันนี้สุดท้ายคุณสมคิดก็ไม่ได้รอพบคุณปดิพัทธ์นะฮะแต่ก็ให้สัมภาษณ์นะฮะ ชี้แจงนะครับว่าทางสำนักเลขาธิการนายกเนี่ยได้ส่งหนังสือชี้แจงขั้นตอนไปแล้วนี่ตอนแรกเนี่ยกลับไปยังสภาว่าร่างพระราชบัญญัติการเงินที่ค้างอยู่เนี่ยมันมีจำนวนมากแล้วกฎหมายที่นายกยังไม่ลงนามก็ยังค้างอยู่ซึ่งกฎหมายการเงินเนี่ยมันต้องรอฟังความเห็นจากทุกกระทรวงก็บอกว่าชี้แจงไปแล้วมันก็เลยต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ช่วงหนึ่งนะฮะคุณสมคิดก็พูดติดตลกแล้วบอกจะมาบอกว่าเป็นการดองได้ยังไงนะฮะกฎหมายนะไม่ใช่หน่อไม้นะจะดองได้ยังไงฮะ
กฎหมายอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านนายกยังไม่ลงนามก็ยังค้างอยู่ คำว่ากฎหมายการเงินเนี่ยมันก็ต้องรอฟังความเห็นทุกกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร อย่าลืมว่าพรรคการเมืองทุกพรรคเวลาเสนอกฎหมายมันจะสะดวกเพราะสส20 คนเสนอก็จบ แต่พอเป็นรัฐบาลแล้วมันเป็นคนออกกฎหมายมันต้องฟังความเห็นทั้งกฤษฎีกาทั้งอะไร กฎหมาย31 ฉบับไม่ได้ดองหรอกครับ มันก็ต้องอยู่ตามระบบมันดองไม่ได้หรอกไม่ใช่หน่อไม้นะ มันจะไปดองไง
แล้วคำว่าผิดมารยาทก็มาจากคุณสมคิดเนี่ยแหละ
ครับ
คุณสมคิดเนี่ยก็ตั้งคำถามกลับไปยังหมออ๋องว่าเอ๊ะคิดว่าการกระทำแบบนี้มันผิดมารยาทไหมล่ะคือจริงๆถ้าหากนายกหรือฝ่ายบริหารทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยมันมีช่องทางอยู่แล้วอย่างเช่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจมันเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมา
คือคุณสมคิดเนี่ยพยายามจะชี้แจงว่า ฝ่ายค้านเสนอร่างกฎหมายมาเนี่ยเข้าชื่อแค่20 คน นะก็เลยมีการส่งร่างมาก็ต้องยอมรับว่ามันเยอะ แต่ขณะเดียวกันรัฐบาลจะพิจารณาร่างกฎหมายต้องไปถามกฤษฎีกาต้องไปถามทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมันก็ต้องใช้เวลา คือฝั่งเสนอมาตอนแรกเนี่ยมันแป๊บเดียวแต่ฝั่งพิจารณาใช้เวลานานอยากให้เข้าใจ
ส่วนหมออ๋องก็จะบอกว่ารู้เข้าใจแหละว่าหลายหน่วยงานแต่ให้ลงรายละเอียดหน่อยได้ไหมว่าหน่วยงานไหนบ้างตอบกลับมาว่ายังไงบ้างเขาจะได้ทราบ
ครับ ขั้นตอน process ไปถึงไหนอะไรอย่างเนี้ยเป็นต้นนะครับทีนี้ฮะผู้สื่อข่าวนำเรื่องนี้ไปถามท่านนายกคุณเศรษฐาทวีสิน
ไปงานศพภรรยาท่านนายกอนันต์ได้มีการ
โดยก็ถามถึงกรณีคุณปดิพัทธ์สอบถามเรื่องร่างกฎหมายที่ค้างเอาไว้กว่า31ฉบับที่บอกว่ารัฐบาลเนี่ยดองเอาไว้ไม่เซ็นสักที ท่านนายกบอกว่าตนไม่ทราบเรื่องการดอง ไม่ทราบเรื่องคำศัพท์อะไรพวกนี้ แต่นายสมคิดก็ได้ประสานรับเรื่องเอาไว้แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปดู นายกย้อนถามนะครับ ว่าทำแบบนี้ มันเป็นพฤติกรรมที่ถูกต้องหรือเปล่า ที่รองประธานบุกมาที่ทำเนียบรัฐบาล ตนไม่แน่ใจว่าต้องมีการประสานให้ชัดเจนหรือเปล่าถ้าประสานกันดีบอกเวลาแนะแนวตนว่าทำเนียบเราก็เปิดรับ เราเป็นคนไทยเราต้องรับแขกอยู่แล้ว เมื่อถามย้ำว่ามันไม่ใช่ธรรมเนียมที่เคยปฏิบัติกันมาใช่หรือไม่ที่รองประธานสภาบุกมาถึงทำเนียบรัฐบาลนายกมองว่ามันต้องมีครั้งแรกเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ต้องให้ความเป็นธรรมก็จะไปดูแลให้ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรฮะ